วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้าทุ่มสามสิบห้านาที ขอเจริญพุทธมนตราเคล้าสายฝน ซึ่งตกมาแล้วเป็นเวลาชั่วโมงกว่า การเจริญพุทธมนต์นี้ไม่ได้เจริญพุทธมนต์ยาว แต่เพื่อรักษาจารีตฮีตคองประเพณีของผู้บำเพ็ญภาวนา ขอเรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ หรือเผอิญโชคดีเราหันมาเจอกัน ขออุทิศบุญนี้ให้กับทุกท่านที่ชม และอนุโมทนาสาธุ หรือจะมีการคอมเมนต์ ให้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อจิตใจ ขอบุญกุศลนี้จงบันดาลให้ทุกท่าน เจริญทุกด้าน สุขกายสุขใจสมปรารถนาชีวิตครอบครัว จงประสบแต่ความสุขสำเร็จทุกประการเถิด อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกลานิโย อนุตตรังมุญญเขตังโลกัสสาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลันจะโยจมานะโปสกุณสัสโตปะปะกะโหตุสุปินะอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลันจะโยจมานะโปสกุณสัสโตปะปะกะโหตุสุปินะอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลันจะโยจมานะโปสกุณสัสโต ปะปะกะโหตุสุปินะอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมตุ อเปตยัญจักกุมาเอกราชาหริสวรรณโนปตวิปาปาโสตังตังนมัสสามิหริสวรรณังปตวิปปาสังตยตุตาวิหเรมูลติงเยปรมนาเวตคุสปาตัมเมเตเมนโมเตจะมังปาลยันตุนมัตุภูตานังนมัตุโพธิยานโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตวะโมโลวะสมกัปปยีติ อิติสุกโตละหังพุทโธนโมทายะปตวีคงคาปภูมาเตวากมามิหังนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ชินาตาชีมานิโนเยนะเยโนสิทธิโอวาสิทธิอูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามาอีอา อนันตจักวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดชมหาอำนาจมหาบารมีสภาบารมีปวันตุเมอูอาอูโอโออีอาอีอาอีโอโออีอาอีอาอีโอโออีอา อาอีอาอูอาอีโอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ